หนุมานชาญสมรกระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา เมื่อพบเจ็ดยอดมนุษย์บูอุตลุดฤทธิเดชเดชา ถูกสัตว์ประหลาดราวีคุณกระบี่ให้แสนโกรธา หนุมานไม่มีวันตายถูกพ่อพระพายพัดฟื้นชีวา พลังช่างมหาศาลเนื้อจักรวาลและพระสุธา เมื่อหาวเป็นดาวเป็นเดือนจะสั่นสะเทือนไปทั่วโลกา ครั้นมีสี่กรเมื่อไหร่สนุกเหลือใจละเมื่อนั้นละว่า หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ สนุกที่สุดคลื่นเพลงเฮฮา อ๋ออ๋อเอย